ต้นไม้ที่ หน้าอาคารสิรินธรโดน ตัดวิบากกรรม
สวัสดีค่ะ พบกับรายการไอดินกลิ่นธรรม วันนี้เรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน ในโครงการค่ายคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณผู้ชมจะได้รับชมบรรยากาศ และฟังธรรมะดีๆ จากรายการของเราค่ะ
ก็
ภะคะวันตังอภิปูชยามิตามังภะคะวันตังศิรสานามามิกา สวากขาโตภะคะวตาธัมโมอภิปูชยามิตามังธัมมังศิรสานามา ภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติตังจัตตาริปุริส ฆังอภิปูชยามิตามหังสังฆสุอนุสาสนี พาหุราปวัตติ โรตินาทุกขปริตา อาเทวนามิมัสสะเกวรสานุกาคันทัสสะอันตกิริยาสา
เดี๋ยวนั่งพับเพียบเลย ล่างมาให้หันหน้ากลับขึ้นมาข้างล่างยังไม่ได้นั่งหันหน้ากลับขึ้นมาครับ หันหน้ากลับขึ้นมา เขากีดกันแม่ก็ขยับเลยขยับมาข้างนี้เลยทางนี้ทางพระอาจารย์เนี่ยขยับมาเลย กราบ
ษา จำนวนลูกศิษย์ห้าร้อยห้าสิบรูปคน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามกัน
ขอเจริญพรท่านคณาจารย์ทุกท่าน บัดนี้เราท่านทั้งหลายได้มาพร้อมเพรียงกัน อยู่ณหอประชุมแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ได้ทำวัดเช้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้พูดคุยกัน บ้างแล้วดังนั้นขอเปิด โครงการการปฏิบัติธรรมของนักศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บัดนี้และบัดนี้ เราท่านทั้งหลายจะได้ ขอ สมาทาน นักศึกษา
อภิป
ยกู
ชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรชยามังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
จุดมุ่งหมายของการดำเนินชีวิต บุคคลผู้ดำเนินชีวิตด้วยความ เข้าอกเข้าใจ บุคคลผู้ดำเนินชีวิตด้วยความรู้เท่า รู้ทัน มีสติรู้ทัน มีปัญญารู้เท่า สรรพสิ่งตามเป็นจริง แล้วอยู่กับความจริงที่เกิดขึ้นนั้นๆ ได้อย่างไม่ต้องเป็นทุกข์ บุคคลผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญา เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตด้วยปัญญา เป็นผู้ที่เข้าใจ สภาวะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามเป็นจริง กรรมฐาน การเจริญกรรมฐาน การเจริญสมาธิภาวนา ไม่ใช่เรื่องอื่น แต่ว่าเป็นเรื่องของทักษะการดำเนินชีวิตนั่นเอง การที่เราทั้งหลาย ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันด้วยความรู้ความเข้าใจ ได้ความรู้ด้วยความรู้เท่าทัน ดำเนินชีวิตอยู่กับสังคมอยู่กับความเป็นจริงอย่างไม่เป็นทุกข์ นั่นได้ชื่อว่ามีเป็นผู้มีทักษะชีวิต การฝึกการเจริญส-สมาธิภาวนา การฝึกเจริญกรรมฐาน ก็เป็นไปเพื่อความรู้เท่ารู้ทันนี้เอง แล้วก็สมาธิ ย่อมช่วยให้ชีวิตของเรา ดำเนินไปด้วยความราบรื่นยิ่งขึ้น มีความสุขมากขึ้น กระทำ สิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้น จิตที่มีสมาธิเป็นจิตที่มีพลัง จิตที่มีพลังทำอะไรก็สำเร็จ ผล ของการเรียนการศึกษาก็จะดีขึ้น สมาธิภาวนายังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเอง พฤติกรรมเปลี่ยนไป สภาวะจิตเปลี่ยนไป ความรู้สึก นึกคิดเปลี่ยนไป เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเราก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในครอบครัว ในชุมชน ในสังคม ในองค์กรที่เรา อยู่ร่วม เมื่อ สังคมเมื่อองค์กรเกิดการเปลี่ยนแปลงโลกทั้งโลกก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย จะเห็นได้ว่าสมาธิภาวนาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัว แต่ละบุคคล แล้วก็จะช่วยให้สังคมให้องค์กรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยความสงบสุขความร่มเย็นก็จะเกิดขึ้นในโลกในวงกว้างได้ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานแห่งนี้ ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์นั้นๆ เพื่อฝึกเพื่ออบรม เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรที่ เรียนอยู่ก็ดีที่สอนอยู่ก็ดีหรือว่าทำงานอยู่ก็ดี ได้เป็นผู้ที่มีสติมีปัญญา มีศรัทธามีความเพียรประคองชีวิตของเราให้เจริญงอกงามไพบูลย์ในคุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไปในแนวทางแห่งบุญแห่งกุศล แล้วเมื่อเราได้ดำเนินชีวิต ไปในแนวทางแห่งบุญแห่งกุศลได้ประกอบเหตุเป็นบุญเป็นกุศลได้ประกอบเหตุเป็นคุณงามความดีอยู่เสมอๆ มีบุญมีกุศลเกิดขึ้นอยู่เสมอๆ ก็ย่อมได้เสวยผลเป็นความสุขความสดชื่นราบรื่นปลอดภัยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนา ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญ ไม่ทราบ ยังพอมีเวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที มีท่านใดอยากจะสอบถามปัญหาหรือว่ามีคำถามอะไรค้างคาหรือว่า ติดข้องอยู่ในจิตในใจเกี่ยวกับเรื่องของการ ปฏิบัติเจริญสมาธิภาวนา ก็อนุญาตให้ถามได้ในช่วงเวลานี้ บทสวดที่เราสวดที่เราสาธยายไปบท บทสวด ที่เราเรียกว่าบทสวด สายน้อย จุลชัยมังคละคาถา ก็เป็น บทสรรเสริญคุณสรรเสริญชัยมงคลก็คือสรรเสริญชัยชนะของพระพุทธเจ้านั่นเองนะเมื่อมี พระพุทธองค์ทรงมีชัยชนะเหนือพญามารทั้งหลายนะพลังแห่งชัยชนะนั้นก็ได้สะเทือนไปถึงหมู่พรหม นะ สะเทือนไปถึง หมู่อินทร์ หมู่เทวดา หมู่พญาครุฑพญานาคทั้งหลายนะ ชัยชัยโยชัยยะนี่ก็คือชัยชนะ นะ ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสจปาปิมโตปราชโยนะเมื่อพญามารหรือว่าเมื่อกิเลสกิเลสาสวะน้อยใหญ่ทั้งหลายพ่ายแพ้ไปจาก ความ บริสุทธิ์แห่งพระทัยของพระพุทธเจ้านะผู้เป็นมเหสิโนผู้มี ผู้มีศักย์ใหญ่ ชัยชนะนั้นก็สะเทือนไปถึงหมู่ พรหมนะ พรหมคณาก็คือคณะแห่งพรหมทั้งหลายหมู่แห่งพรหมทั้งหลายอินทคณาหมู่แห่งพระอินทร์ทั้งหลาย อินอินทาผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย เทวาคณา หมู่แห่งเทวดาเทพเทวดาทั้งหลายสุปันนคณาหมู่แห่งครุฑทั้งหลายนาคาคณาหมู่แห่งนาคทั้งหลายและสุดท้ายก็คือสัพพคณา สัพพะหมายถึง ทุกๆหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นพูดผีปีศาจก็ดีไม่ว่าจะเป็น อมนุษย์มนุษย์อมนุษย์ทั้งหลายก็ดีก็ได้รับผลแห่งการแห่งชัยชนะอันนั้นนะสุดท้ายคือสัพพคณาสัพพคณะก็คือคณะทั้งหมดทั้งมวลนะได้รับผลได้รับพลังแห่งชัยชนะของพระพุทธองค์นะ เป็นการกล่าวถึง พลังแห่งชัยชนะ พลังแห่งการประกาศ ชัยเหนือโพธิบัลลังก์ ของพระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้ายกระดับจากเจ้าชายสิทธัตถะขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้า ขณะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้นั่นเอง เป็นขณะที่ทำให้เกิดมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกณขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั่นเองเป็นขณะเดียวกับที่ทำให้เกิดมีพระพุทธเจ้าขึ้นในโลก และขณะนั้นเอง เป็นขณะเดียวกันกับที่ทำให้พระพุทธองค์ได้นิพพาน จึง มีผู้รู้ ท่านได้ประพันธ์เป็นบท กวีบทหนึ่งว่า ตรัสรู้ เป็นเหตุให้วิมุตติ จึงบังเกิดพระพุทธพิสุทธิสมัย ตรัสรู้เป็นเหตุกิเลสไกล พระนิพพานจึงได้บังเกิดมี การประสูติตรัสรู้และนิพพาน วาระวานย่อมประจักษ์เป็นสักขี คือขณะเดียวกันในทันที ณ วันนี้วิสาขบูชาธรรม ท่านผู้รู้ได้ประพันธ์บทประพันธ์บทนี้ทำให้เราได้ เห็นความเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าในโลกนี้ ทำให้เราได้เห็นการตรัสรู้และทำให้ได้เห็นการนิพพานของพระองค์ว่าเป็นขณะเดียวกัน เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าเมื่ออายุได้สามสิบห้าปี นะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดพระพุทธเจ้าขึ้นในโลกนะ จึงเกิดเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะอายุได้สามสิบห้าปี เพราะฉะนั้นนะเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วปฐมภาสิตหรือว่าคำพูดคำพูดแรกของพระพุทธเจ้าที่ได้ประกาศออกไปก็คือเราเป็นเลิศในโลก เราประเสริฐในโลก เรา จะไม่กลับมาเกิดอีกชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย อันนี้คือคำกล่าวของพระพุทธเจ้าหลังจากที่ได้ตรัสรู้เป็นปฐมภาสิต แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปได้เจ็ดก้าวแต่ละก้าวก็มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับซึ่งหมายความว่าพระองค์ได้เสด็จ พระราชดำเนินด้วยพระบาทเปล่า ไปทั่วเจ็ดแว่นแคว้นใหญ่ๆแห่งชมพูทวีปเพื่อนำเอาพระธรรม อันบริสุทธิ์เหมือนดอกบัวไปประกาศนะไม่ได้ไปเพื่อ เข็นฆ่าบีทาใครไม่ได้ไปไปเพื่อเบียดเบียนผู้ใดเลยมีแต่ความบริสุทธิ์สะอาดประดุจดังดอกบัวนะเพราะฉะนั้นการเสด็จพระราชดำเนินนะเจ็ดเก้านะเป็นภาษาธรรม นะ เป็นบุคลาธิฐานหมายถึงการที่เสด็จพระราชดำเนินไปประกาศ พระธรรมทั่วเจ็ดแว่นแคว้นใหญ่ๆนะ การประกาศ วาจาของพระพุทธเจ้านะประกาศให้ ให้พระองค์เองได้ได้สำได้ได้สำเนียกนะประกาศให้โลกได้รู้ว่าพระองค์เป็นใหญ่ในโลกพระองค์เป็นเลิศในโลกนะพระองค์เป็นเพียงหนึ่งเดียวในโลกนะพระองค์ได้ทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบแล้วจะไม่กลับมาเกิดอีกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของพระพุทธองค์ จึงเกิดในขณะที่พระพุทธเจ้าอายุได้สามสิบห้าปี นะเพราะฉะนั้น บางทีถ้ามีคำ ถ้ามีข้อโต้แย้งเรื่องการประสูติของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วเดินได้เจ็ดก้าวเป็นไปได้หรือเปล่าจะมีบางคนสงสัย นะก็ขอให้ตอบคำถามตัวเองให้ได้ว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะอายุได้สามสิบห้าปี การที่จะทรงเปล่งวาจา การที่จะทรง ตรัส วาจาตัดคำพูดออกมาก็เป็นสิ่งที่เป็นปกติของคนอายุ สามสิบห้า ปีจะพึงกล่าวได้ การจะเดินสักเจ็ดเก้าหรือสิบเก้าก็เป็นเรื่องปกติที่ คนอายุ สามสิบห้า ปีจะจะพึงกระทำได้ นะ อันนี้ขณะที่พวกเราเองก็เหมือนกันขณะที่เราได้ยกระดับจิตใจของเราเข้าสู่สมาธิภาวนา จิตของเราสงบเยือกเย็น จิตที่เคยมืดบอด จิตที่เคยวุ่นวายมา นาน นานแค่ไหนก็ตาม เมื่อได้เกิดความสว่างไสวส่องเข้าไปในจิตแล้ว ก็จะมี ความเปลี่ยนแปลงนะ เราเคยหลงเคย หลงผิดติดยึดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่กับอุปกิเลสนะ แต่ว่าเมื่อใดที่ความสงบที่สติปัญญาฉายเข้าไปสู่ก้นบึ้งของจิตใจแล้ว ความ ความมืดบอดเหล่านั้นก็จะค่อยๆหายไป หวังว่าชีวิตของเรานับแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นชีวิตที่ผ่องใส เป็นชีวิตที่แจ่มใส มีแต่ความสุขความเจริญ อะไรที่เคยไม่ดีที่ผ่านๆมาที่เราเคยหลงผิด เคยกระทำมาจนเป็น บางทีจนเป็นปกตินิสัยก็จะค่อยๆได้รับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่า ความคุ้นชิน ความเคยชินที่เราทำมาจนเป็นอุปนิสัยนี่มาจากการกระทำ การกระทำที่เราทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ จน จนเกิดความเคยชินนะ เราก็จะกลายเป็นผู้มีอุปนิสัยแบบนั้น ส่วนการกระทำนี้มาจากความคิด นะ ความคิดก็มาจากจิตของเรานี่เอง พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่า เยจิตตังสัญญเมสันติโมกขันติมาระพันธนา ผู้ใดจักระวังจิต ผู้นั้นจักพ้นบ่วงแห่งมาร มารจะไม่สามารถเอาบ่วงมาคล้องคอเราได้อีกต่อไป มารจะไม่สามารถเอาบ่วงมาคล้องจิตลากจูงจิตของเราไปสู่ความ ผิดซ้ำๆอีกไม่ได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราเฝ้าระวังจิต ด้วยการเจริญสมาธิภาวนาอย่างนี้ ด้วยการฝึกการสวดมนต์สาธยายมนต์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เมื่อเราระวังจิต ความคิดของเราก็จะเป็นไปในทางที่ถูกต้อง เมื่อเราเฝ้าระวังความคิด การกระทำของเราก็จะเป็นไปในทางที่ถูกต้อง เมื่อเราเฝ้าระวังการกระทำ ความคุ้นชิน ความเคยชินของเราก็จะเป็นไปในทางที่ถูกต้อง เมื่อเราเฝ้า เฝ้าระวังความเคยชิน อุปนิสัยของเราก็จะเป็นไปด้วยอย่างถูกต้อง เมื่อเราเฝ้าระวังอุปนิสัย ชะตาชีวิตของเราก็จะเป็นไปในทางที่ถูกต้อง แล้วก็เมื่อเราเฝ้าระวังชะตาชีวิต คติของเราหลังจากเรา ทำการละสิ้นชีพวายชนไปแล้วก็จะเป็นคติที่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นที่ไปของมนุษย์ย่อมมาจาก ชะตาชีวิต ชะตาชีวิตของมนุษย์ ย่อมมาจากอุปนิสัย อุปนิสัยของมนุษย์ย่อมมาจากความเคยชิน ความเคยชินของมนุษย์ย่อมมาจากการกระทำ ทำบ่อยๆก็เคยชิน การกระทำของมนุษย์ย่อมมาจากความคิด ความคิดของมนุษย์มาจากจิตนั่นเอง เฝ้าระวังจิตแล้วจะพ้นแห่งพ้นบ่วงแห่งมารนะก็ขอให้นะทุกท่านได้เอาแนวทางของการเฝ้าระวังจิตที่พวกเราได้ปฏิบัติในวันนี้กลับไปใช้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้เกิดผล ให้เห็นผลชัดเจน ให้ ให้มีพลังนะแก่กล้ายิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วพลังที่เกิดขึ้นจากการภาคเพียรพยายามของพวกเราทุกคนณที่นี้แหละจะช่วยให้มหาวิทยาลัย ของพวกเรามีแต่ความสงบสุข มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในร่มเงาแห่ง มหามกุฏ ราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานแห่งนี้ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกัน
ช่วงนี้พบกับช่วงไขปัญหาผญาภาษิตพบกับท่านพระครูธรรมาภิสมัยด็อกเตอร์ วันนี้ท่านจะนำเรื่องใดมาฝากคุณผู้ชมนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมกันได้แล้วค่ะ
คำของพ่อแม่นี่หนักเกิงธรณี ไผผู้ย่อแย่งนบสิหุงเฮืองเมื่อนา ขอเจริญพรบรรดาสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการที่บอกว่าคำของพ่อแม่นี่หนักเกิงธรณีไผผู้ย่อแย่งนบสิหุงเฮืองเมื่อนา ก็หมายความว่าคำของพ่อแม่ของเฮานี่ ผู้ใดก็ตามแต่ได้ยินคำพ่อแม่สอนได้ยินคำพ่อแม่บอก แล้วนำไปปฏิบัติตั้งแต่แรกเกิดพุ่นละพ่อแม่เคยสอนลูกตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่ ตั้งแต่อยู่ในอู่พุ่นน่ะเพิ่นสอนลูกนอนสลาหลับตาแม่สิกล่อม นอนนิ่งๆในผ้ายาสิติ่ง แม่ไปไฮ่สิปิ้งไก่มาหาแม่ไปนาสิปิ้งปลามาป้อน แม่เลี้ยงม่อนเก็บปานสวนม่อนแม่ไปให้สิขี้ข้วยเขาเล่แม่ไปหน้าสิขี้ข้วยขาตู่เขาหนึ่งตู้เขาหนึ่งเหยียดซ้อยไปลอยๆคือจังป่าลอยบอน ว่ามันกุยสูเปียงบ่ลาบว่ามันหยาบสูเปียงบ่แกง ปลากระแย่งแกงใส่ปลาสอยสาวซ้ำน้อยตีนสินบ่เล่นฝ่ายบ่เข็นนอนเว้นถึงถึงเข่าบ่หนึ่งนอนแต่งแต่โตพุ่นน่ะเพิ่นสอนตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ให้ลูกให้หลานรู้จักไปให้ไปหน้าทำการบ้านการเฮือน นี่แหละคำของพ่อแม่นี่นักเกิงธรณี ไผผู้ย่อแย่งนบก็หมายความว่าผู้ใดเอามาประพฤติปฏิบัติตามพ่อแม่สอนลูก บ่เคยเห็นให้ลูกเป็นคนอ่อนแอ บ่เคยสอนให้ลูกเป็นคนที่มีความทุจริต บ่เคยสอนให้ลูกเป็นโจรเพราะฉะนั้น บรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านคุณของพ่อแม่เนี่ยเพิ่นเว้าไว้หลายสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะคำสอนของพ่อแม่ เป็นดังคำสอนของพระอรหันต์ เป็นดังคำสอนของพรหมสอนลูกสอนหลาน เพราะฉะนั้นอยากให้พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการ ได้จำคำพ่อแม่สอนจำคำพ่อแม่เว้าแล้วนำมาประพฤติปฏิบัติแล้วอาตมาเชื่อว่าไผผู้ย่อแย่งนบสิหุ่งเฮืองเมื่อหน้าอย่างแน่นอนขอเจริญพร
โอ ละโน ชาติเอ่ยชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รัฐธรรมนูญเพิ่มพูนยืนยงให้มั่นคงถาวรพุทธันดรอวสาน ชาติเอ่ยชาติแม่นชาติใดมาผ่านชาตินั้นจงบันไลกะจังว่าไทยเอ้ยไทยอย่าได้คอย ได้ เงียงอย่าได้คอยได้เงียงการเมือง บาน โอ้ย ละโน นวลนวล เอ้ย หมายความว่าเมื่อนี้ออกจากบ้านได้เลิกยามดีได้วิถียามไส้จากมีค่าบ้านพอแต่มาถึงงานเวทีคุมกวงใจหมอลำโดดควงใจเสื่อนเสื่อนผาไทยจังว่าอดอดไว้นะใหญ่เด้อกูเมื่อนี้เจอสัตว์สู่ดังตาทีมเต็มจะได้เห็นคนถูถูใจมึงอย่าอ่อนหมอลำคิดไปเห็นครูสอนคำอาจารย์สั่งไว้ใจข่อยซื่นบานเพิ่นว่าบ่ให้ยานในตั้งท่าเตรียมตัววาดว่ามาออดเร็วฉันเทิงงานเทิงตัวสะสายลายด้านเมื่อนี้มาถึงงานหนหวยอุกอังเมื่อสิบนิ้วผมขอเลี้ยนคนฟังขออภัยทุกท่านผู้มาห่มเยอะสนามคนทั้งหลายยาสวาผมขามขอโทษอโหสีความบอดีผิดไปโปรดอภัยวันนี้ขออภัยคุณพี่ผู้ยืนลำเป็นครูผมมักมาจากบ้านอาจารย์น้องสั่งมาเพิ่นบอกว่าจะปะไรมันกามาโลดอย่ารอแสงปะไรมันแก่งปิงแห่งเมิดกลางเมิดกลางครับบ่มีทางสู่มาเติมอีกใหม่ผู้ของฉันสั่งไว้ใจสู่อยู่เสมอสื่อว่านักต่อสู้ต้องดีเด่นเห็นใหญ่ขอที่หนึ่งต้องอาศัยทางลำเสียบแหลมคมกะสุภาษิตจ้างทางอาจารย์ท่านสั่งหนึ่งปากกาสองหนาด้านกาพูดกาทำลำนั้นเดียวก็ให้เป็นลำยาลวงยาหลอกยาหลอกพิธีละกะตอกจะหากินกะก็ว่าไรมันข้าเพียนกันเสริมกันอาจารย์สันเพิ่นมันสั่งสอนฉันมาสิทธิ์ออกจากครูบาได้เมื่อถูกคอเจ้าได้ยินหรือบ่คนสามาดุนได้ยินละทุกคนสื่อเสียงของเพิ่นบอกให้ฟังสาเกินผู้เป็นอาจารย์มาวันนี้อภัยโทษให้หลานละผู้ความรู้น้อยลำบอนี่อย่าเฝ้าดาเฝ้าปล่อยเฝ้าปล่อยเฝ้าเกี่ยวเฝ้าเกณฑ์มาถาแต่เป็นสร้างคนมากมาคนเด้อเมียมานั่งจากภาคจากภาคข้างขารังสาวผู้สาวปืนยาวบัณฑิตทุกองยาเฝ้าพดเฝ้าพงว่าตั้งแต่ตู่เปี่ยวนั่งทางคุณนั่งทางพี่ก็ให้งวกให้เลี้ยวหันมาทีเดขออภัยเด้อ
ค่ะและนี่คือทั้งหมดของรายการไอดินกลิ่นธรรม
เพิ่นได้จ้างฉันมาเป็นผู้ค่ายบาใจหมอลำ
คุณผู้ชมสามารถติชมหรือแนะนำรายการของเรามาได้ที่ที่อยู่ข้างล่างนี้
บ่มีบาทมีบาทสนนเส้นเด่นลังหมอนั้นเป็นนักบวชกลาด
สำหรับวันนี้ดิฉันและรายการไอดินกลิ่นธรรมขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
กลาดบ่มีแนวมีวาดนำเขาจัก
สวัสดีค่ะ
ว่า ก็อยากได้ค่ายหลายฉันนี่แล้วก็คิดอยากอายพ่ายตูอยู่ดอกแต่ว่าหาฉันบอกผิดผ่านเขาไปหาฉันไปผิดเอาเข้าโทษก็ให้มุกคาโทษฉันนี่เด้อนายหากปาดใจก็บ่หลายผู้มีความรู้เฮียนดอกจนเต็มตัวเต็มตู้เต็มหมากคำพี่กนักปาดมีที่ขยะเที่ยวยาทางลายเด้อหน่อยเอ่ยบ่ไหลเด้อบ่ในบ่ได้คักเป็นวักเป็นตอนขอไว้ก่อนไว้ก่อนขออภัยไว้ก่อนเด้อกะมาจังย้อนก่อนเข้าใส่กันเด้อกะมาจังย้อนก่อนเข้าใส่กัน
ถือแป้นถือแป้นถือแป้นน้อง